ขายด่วนเจ้าของต้องการใช้เงินครับ ที่ดินเนื้อที่ เจ็ด ไร่ 2 งาน ยี่สิบหก ตารางวา ขายยกแปลงไม่แบ่งนะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดอยู่ตำบลเขาพระนอน อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ ด้านหน้าของแปลงที่ดินติดถนนเส้นหลักของหมู่บ้าน หน้ากว้างประมาณ ร้อยสิบเจ็ด เมตร ที่ดินมีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมู ไฟฟ้าประปาหมู่บ้านผ่านหน้าแปลงที่ดินเลยครับ ห่างจากวัดและโรงเรียนประมาณ หกร้อยห้าสิบ เมตร ห่างจากตัวเมืองนครสวรรค์ประมาณ ยี่สิบสี่ กิโล ปัจจุบันเจ้าของให้ชาวบ้านเช่าทำไร่มันสำปะหลัง ที่ดินทำเลดีๆ บรรยากาศวิวเขาสวยๆ แบบนี้ ซื้อเก็บไว้เก็งกำไรไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ขายไร่ละ สามแสนห้าหมื่น บาท ราคาต่อรองได้ ราคามาจากเจ้าของโดยตรง สนใจติดต่อสอบถาม โทร ศูนย์เก้าสี่ สี่หกสี่ สองสามหกหนึ่ง เบอร์นี้มีไลน์ด้วยนะครับ